สวัสดีจ้าเมโลดี้ อ้าว สวัสดีจ้าซุปเปอร์เกิร์ล มาเยี่ยมเหรอ โอ้ใช่ อากาศร้อนมากเลยอะ บินไปบินมาไม่ไหวไม่ไหว แทบจะเป็นนกตากแห้งอยู่แล้ว ขอพักเย็นๆในนี้หน่อยนะ ได้ได้นั่งเลยนั่งเลย มามาเมากัน โห ดูสิ ผ้าคลุมฉันน่ะ เหงื่อเพียบ ขอมาพึ่งหน่อยนะจ๊ะ เปียกเลยอะ เป็นไงบ้างจ๊ะ ช่วงนี้สบายดีไหม สบายดีไม่มีปัญหาอะไรจ้า ซุปเปอร์เกิร์ลล่ะ งานยุ่งหรือเปล่า ไม่ยุ่งเลย บินไปบินมาดูก็ไม่มีเรื่องอะไรวุ่นวายนะ มีอยู่เรื่องเดียวอะอากาศมันร้อน บินนานไม่ได้จะเป็นลมอยู่กลางอากาศเลย กริ๊ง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  อุ๊ย รถขายไอติมเจ้าประจำมา กินไหม ร้านนี้อร่อยมากเลยนะซุปเปอร์เกิร์ล กินกินกินไอติมใช่ไหม พลาดไม่ได้เลย ไปกันเถอะเมโลดี้ ลันลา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  เอ้ย ไปเตะบอลมาสนุกจัง เข้ามานั่งพักซะหน่อย อุ๊ย ผ้าอะไรอ่ะ สวยจังเลย โอ้โห นุ่มๆ เอามาปูนั่งดีกว่า แต่คุ้นจังผ้าอันนี้ อืม โห นุ่มสบายก้นสุดๆ อุ๊ย อุ๊ย ทำไมรู้สึกแปลกๆ อุ๊ย อุ๊ย ไว้ ช่วยด้วย ทำไมล่ะ ทำไมผ้ามันลอยได้ ไว้ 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 โอ๊ย ตายแล้ว ตายแล้วผ้าบินได้ ผ้าบินได้ โอ๊ย ตายแล้ว ตายแล้วจะตก ช่วยด้วย ไอ้ ช่วยด้วย นี่มันอะไรกันเนี่ย ช่วยด้วย โอ๊ย โอ๊ย พอจะนึกออกแล้ว หน้าตาอย่างนี้มันผ้าคลุมของซุปเปอร์เกิร์ลแน่เลยอะ โอ๊ย ตายแล้ว แล้วมาถอดทิ้งไว้เลยที่นี่เนี่ย โอ๊ย โอ๊ย ตายแล้ว ไม่มีใครอยู่บ้านเลย โอ๊ย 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 ช่วยด้วย โอ๊ย หัวชน หัวชน โอ๊ย โอ๊ย ต้องพยายามบังคับหน่อยแล้ว โอ๊ย โอ๊ย ฮึบ ฮึบ ลง ลงสิ ลงสิ เอา ยิ่งขึ้นมาอีก โอ๊ย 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 นั่นเกมที่เล่นค้างอยู่ อยากลงไปเล่นจังเลย ช่วยด้วย ช่วยด้วย เอ๊ะ ทำไมยิ่งตะโกนมันยิ่งกระเด็นออกมา โอ๊ย ตายแล้ว อุ๊ย นี่เราบินสูงกว่าเครื่องบินอีกเหรอเนี่ย โอ๊ย ว้าย ตัวอะไรเนี่ย อุ๊ย แอเรียลยักษ์ โอ๊ย ตายตายตาย นี่มันชั้นของเล่นของเฌอแตมนี่ เอา สวัสดีจ้าลาพันเซล ช่วยหน่อยสิ ช่วยเปปเปอร์มินต์ด้วย โอ๊ย โอ๊ย ไหนลองไม่โวยวายดูสิเผื่อมันจะลง ช่วยด้วย ช่วยด้วย จริงด้วย พูดเบาๆแล้วมันลง ช่วยด้วย ช่วยด้วย เอาอันนา ช่วยเปปเปอร์มินต์ได้ไหม ช่วยด้วย ช่วยด้วย ทำไงถึงจะกลับบ้านได้ล่ะเนี่ย โอ๊ย กลุ้มใจจังเลย อ้ำอ้ำอ้ำ อ้ำอ้ำอ้ำหูยไอติมอร่อยสุดยอดเลยอะเมโลดี้เหมือนที่เธอบอกเลยอะก็ใช่อะสิยิ่งร้อนๆแบบนี้นะกินแล้วชื่นใจมากเลย ชักจะเริ่มสดชื่นมีแรงแล้วเดี๋ยวฉันว่าสักแป๊บฉันก็จะไปแล้วล่ะ เฮ้ยค่อยยังชั่วหน่อยอุ๊ยเมโลดี้ ผ้าคลุมฉันหายไปไหนอะเมื่อกี้ฉันว่าฉันวางไว้แถวนี้นะ อุ๊ยจริงๆด้วยเมื่อกี้เธอวางบนเก้าอี้นี่ฉันจำได้ตายแล้วหายไปไหนเนี่ยมีใครเอาไปเล่นซนหรือเปล่าเนี่ยนั่นน่ะสิผ้าคลุมฉันน่ะดื้อใช้ได้เลยนะ ต้องบังคับดีๆเลยไม่งั้นนะพาไปดาวอังคารไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ย อ้าวตายจริงทำไงกันดีล่ะ อืมอุ๊ยฉันว่าฉันบังคับได้แล้วล่ะง่ายจังเลยคุณผ้าคลุม เราไปเที่ยวกันต่อเถอะนะไปอืมนานๆจะได้ขึ้นมาบินสักทีชอบจังเลยอะขอซุปเปอร์เกิร์ลไว้เลยได้ไหมเนี่ย ฮัลโหล ว่าไงจ๊ะนกนมเย็นอืมแวะนั่งเล่นคุยเล่นกับแอเรียลซะหน่อยดีกว่า แอเรียลแอเรียล สวัสดีค่ะคุณเป็นใครคะทำไมรู้จักฉันด้วย ฉันเป็นสาวบลายจ้ะชื่อเปปเปอร์มินต์ก็เธอดังจะตายใครๆก็รู้จักแล้วเธอไม่รู้จักฉันหรอ อุ้ยขอโทษด้วยนะคะแอเรียลอ่ะรู้จักแต่พวกเจ้าหญิงด้วยกันสาวโบสาวบลายอะไรอ่ะแอเรียลไม่เคยรู้จักเลย แหมก็รู้จักสิจ๊ะหน้าตาอย่างเงี้ยเขาเรียกสาวบลายเก๋ไหมล่ะ เก๋มากค่ะน่ารักมากๆเลยนะน่ารักจนนึกว่าเป็นพวกเจ้าหญิงด้วยกันซะอีก อืมใช่เจ้าหญิงกับสาวบลายก็เป็นเพื่อนกันนั่นแหละ แล้วทำไมเราเพิ่งมาเจอกันล่ะคะ ก็วันนี้ฉันเพิ่งได้ผ้าคลุมพิเศษของซุปเปอร์เกิร์ลมาเนี่ยที่นั่งอยู่นี่ไง ฉันก็เลยบินมาหาใครต่อใครได้สบายใจเลย ดีจังเลยค่ะแอเรียลก็เหงาเหงาชอบมีเพื่อนคุย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไว้เปปเปอร์มินต์จะมาคุยด้วยบ่อยๆนะเดี๋ยววันนี้ขอไปบินเล่นก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้าหนูน้อยลาพันเซล อุ้ยสวัสดีค่ะคุณเป็นยักษ์เหรอคะ วายฉันไม่ใช่ยักษ์จ้าฉันน่ะเป็นสาวบลายชื่อเปปเปอร์มินต์ อ๋อคุณสาวบลาย แหม ตอนแรกดูก็เป็นยักษ์ซะอีกก็งงๆทำไมยักษ์คนนี้น่ารักน่ารัก อุ้ยลาพันเซลนี่ทั้งสวยทั้งปากหวานเลยนะตาแหลมอีกต่างหากวันนี้ฉันบินได้ปกติบินไม่ได้จ้าวันนี้บินได้ก็เลยบินมาทักทายทุกคนวันนี้ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะวันหลังบินมาหาลาพันเซลอีกนะลาพันเซลอะรออยู่บนหอคอยทุกวันเลย ได้เลยจ้า วันนี้ไปก่อนนะจ้าบ๊ายบาย ทำไงดีอะซุปเปอร์เกิร์ลมันนานแล้วนะเนี่ย ยังไม่กลับมาเลย ฉันเป็นห่วงแล้วสิ เกิดพาสาวบลายธ์คนอื่นไปถึงดาวอังคารทำไงล่ะ ก็นั่นนะสิเมโลดี้ ฉันก็บินก็ไปตามหาไม่ได้ด้วยอะไม่มีผ้าคลุมอะ ไปเราออกไปเดินดูบนฟ้ากัน โอเคจ้า ต้องเดินท่านี้เลยเหรอซุปเปอร์เกิร์ล ก็ใช่อะสิ เราต้องมองไปบนฟ้านะ เผื่อเราจะเห็น โอ้หัวฉันก็หนักๆนะเนี่ย เงยหน้ามากๆเนี่ย หลังแทบหักเลย ขอโทษด้วยนะเมโลดี้ที่ต้องมาเดือดร้อนน่ะ ไม่เป็นไรหรอกจ้า เดาว่าเป็นพวกสาวบลายธ์นี่แหละที่ซนเอง ไป ฉันจะไปช่วยหา คอตั้งหงายกันเอาไว้ อยู่ไหนนะ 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 อ๋อ นั่นไง เมโลดี้เห็นแล้ว อะไรแดงๆลอยอยู่บนฟ้า ไหนไหนไหน นู่นนู่นข้างๆเมฆก้อนที่เหมือนลูกแกะอ่ะ โอ๊ย ใช่จริงด้วยผ้าคลุมฉันเอง แล้วใครล่ะนั่นน่ะ เห็นแวบๆเขียวๆอยู่บนนั้นน่ะ เขียวแบบนี้นะ ไม่ต้องเดาเลย เปปเปอร์มินต์ตัวแสบไง เอาไงดีอะซุปเปอร์เกิร์ล อืม เดี๋ยวฉันจะใช้พลังเสียงตะโกนเรียกนะ เผื่อจะยอมลงมา อืม กลับบ้านดีกว่า วันนี้ได้เพื่อนใหม่เยอะแยะเลย เปปเปอร์มินต์ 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 เอ๊ะ เหมือนเสียงใครเรียกอยู่ข้างล่าง ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้จ้า เอ้า ซุปเปอร์เกิร์ลนี่นา ลงมาได้แล้ว ฉันอยากได้ผ้าคลุม ฉันจะกลับบ้าน โอเคจ้า โอเคจ้า ฟิว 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 โอ้โห ซุปเปอร์เกิร์ล ผ้าคลุมเธอนี่สุดยอดมากๆเลยนะเนี่ย จ้า เธอก็บังคับเก่งมากเลยนะเนี่ย นี่ทีหลังอย่าเอาไปเล่นรู้ไหมมันอันตรายมากเลย บังคับไม่ดีอ่ะ ออกไปนอกโลกเลยหรือเปล่า ขอโทษขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ ตอนแรกไม่รู้ว่าผ้าอะไร เห็นนุ่มดีเลยเอามาลองนั่ง บินได้ซะงั้น ขอโทษขอโทษ ฉันเอามาวางผึ่งไว้ ก็ไม่ได้บอก พอดีวิ่งเอาไปซื้อไอติมอ่ะ แต่เธอนี่บังคับผ้าเก่งนะเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีคนบังคับผ้าฉันได้แบบนี้ ก็ใช้ skill การเล่นเกมนิดหน่อย สนุกมากเลยอะไว้วันหลังเอามาให้ยืมหน่อยนะ จะใช้บินไปเยี่ยมเพื่อน ได้เลยจ้าได้เลย แต่วันนี้ฉันไปก่อนนะ อยากกลับบ้านไปพักผ่อนแล้ว บ๊ายบายจ้าทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ